ถวายให้กับท่านก่อนเลยนะคะ
ได้ ครั้งหน้าครั้งหลังเจ้าไม่ต้องเอามาแล้วก็ได้
ได้เลยไม่เป็นไร
ความบุญ อาจารย์ให้โชคลาภ
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ หนูขอแค่คำอวยพรก็ได้ค่ะท่าน
ก็ถือพี่ว่า คิดซะว่าเป็นคำอวยพรก็แล้วกัน
สวัสดีค่ะกับสวัสดีพี่ FC คุณลุงคุณป้าแม่แม่ที่น่ารักทุกคนทุกท่านเลยนะคะ ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเดินทางสไตล์อ๋อมแอ๋มแล้วก็ช่องเดินป่าหน้าเปนะคะทุกคน วันนี้อ๋อมก็มาเข้าป่าเหมือนเดิมเช่นเคยเลยค่ะทุกคน ซึ่งเมื่อคืนเนี่ยอ๋อมได้ฝันถึงท่านลุงเท้าเนาะพี่อ๋อมก็เลยเกรงว่าท่านลุงเท้าเนี่ยน่าจะมีอะไรหรือเปล่าทำไมถึงเข้ามาเข้าฝัน แค่ฝันว่าเจอนั่งบนต้นไม้ลูบเท้าเฉยๆนะคะทุกคนไม่ได้ฝันว่าท่านพูดอะไรนะ แค่ฝันว่าเจอท่านนั่งเฉยๆอ๋อมก็เลยตั้งใจว่าวันนี้จะมาร่วมทำบุญเนาะจะมาทำบุญโดยการเอาของมาถวายให้กับท่านนะคะ ทุกคนก็ หวังว่าพี่ๆ FC หลายคนก็คงอยากทำบุญกับท่านลุงเท้าเหมือนกันนะ ต้องบอกก่อนว่าวันนี้ไม่ได้มาขอโชคหรือมาอะไรนะคะ ทุกคนเพียงแค่จะมาหาท่าน จะมาหา เพื่อที่จะเอาของมาถวายให้ท่านนะ ไม่รู้ว่าจะไปไหนดีก็เลยมาหาท่านนะอ๋อมไม่ได้ไปฝั่งแถบ ป่าลับแลนะ เพราะว่า อ๋อมไม่อยากให้ผู้นำพงเนี่ยเอา องครักษ์เงินมาเนาะเกรงใจนะทุกคนอีกอย่างก็ไม่ไว้ใจด้วยก็เลยเอาไว้ก่อน <laughs> เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะอ๋อมตอนนี้ไปตรงไหนคนเดียวได้ก็จะพยายามหลีกเลี่ยงไปนะทุกคน แล้วก็ วันเนี้ยอ๋อมไม่รู้ว่า ท่านลุงเท้าจะอยู่หรือเปล่าเนาะก็เดี๋ยวลองเข้าไปดูก่อน ตอนนี้เดินมาใกล้ถึงแล้วแหละพี่ๆเดินทางเข้าไปอีกนิดนึงก็เจอละ ก็ฝาก พี่ๆ FC เนี่ยเป็นกำลังใจให้ด้วยอ๋อมก็เอาของมาเล็กๆน้อยๆเป็นน้ำนมแล้วก็ขนมนะคะทุกคน ผลไม้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะหาซื้อยากเนาะมันเป็นในหมู่บ้าน บ้านพี่แฝดเป็นหมู่บ้านชุมชนเล็กๆอะค่ะทุกคนจะมีตลาดแค่วันละ1ครั้งก็คือวันศุกร์นั่นเองนะคะ เหมือนถ้าไปซื้อผลไม้ก็จะไปซื้อแค่วันศุกร์แล้วผลไม้ก็มีอยู่ 2-3 ชนิดสาลี่แอปเปิลอะไรอย่างเงี้ยทุกคน ผลไม้ basic เล็กๆน้อยๆแต่ถ้าวันไหนออมได้แบบไปซื้อของในตัวอำเภอในเมืองเนี้ยก็จะซื้อผลไม้มาเนาะ โอเค ก่อนอื่นก่อนจะไปออมขอฝากนิดนึงนะคะทุกคน ตอนนี้ออมขายกล้วยม้วนกับเผือกทอดอบน้ำผึ้งอยู่ ซึ่ง ถุงเล็กขนาด 150 กรัม ทั้งกล้วยทั้งเผือกในราคาถุงละ 50 บาทนะคะทุกคน ถุง 50 บาท 4 ถุงส่งให้ฟรีๆ ใครสั่งถุงเดียวค่าส่ง 35 บาท ใครสั่ง 2 ถุงค่าส่ง 35 บาท 3 ถุง 35 บาท ใครสั่ง 4 ถุงส่งให้ฟรีนะคะทุกคน ก็ใครสนใจก็ทักเข้ามาได้นะคะทุกคน กรอบมาก รสชาติกรอบหอมหวานแล้วก็อร่อยนะ ฟินๆ เคี้ยวเพลินเลย ใครที่ทานแล้วกินแล้วคอมเมนต์บอกพี่ FC ท่านอื่นด้วยนะว่ารสชาติเป็นยังไงนะ แล้วก็ตอนนี้จะเป็นช่วงที่ออกพรรษาเนาะ หนูก็เลยทำการจัดโปรโมชั่นให้กับ คนที่จะไปทำบุญร่วมทำบุญนะคะ ถุงใหญ่ในราคา 1,000 บาทขนาด 5 โลนะคะทุกคน ตักใส่ถ้วย 10 ออนได้ถึง100 กว่าถ้วยนะ ใครอยากทำบุญนะออมแนะนำให้มาซื้อกล้วยม้วนมาสั่งกล้วยม้วนไปทำบุญนะคะ คุ้มแน่นอนนะ ลงทุน 1,000 บาท โอ้โห ได้บุญอิ่มหนำสำราญแน่นอน ใครจะไปลงทานเนาะ ออมจัดโปรโมชั่นจากราคา 1,200 นะทุกคน เหลือ 1,000 ส่งให้ฟรีๆเลยนะคะ แพ็คอย่างดีนะ ไม่มีแตกแน่นอนนะ ใครที่จะสั่งไปทำบุญ สิ้นเดือนตุลาต้นเดือนพฤศจิกาออมแนะนำให้ทักมาบอกก่อน เพราะว่าเดี๋ยวของหมดมันต้องจองก่อนนะทุกคนมันต้องจองก่อน เดี๋ยวของจะหมดให้จองล่วงหน้าไปเลยสักอาทิตย์2อาทิตย์ไปเลยนะ ออมจะได้ไปแจ้งคนที่เขาทำเขาจะได้รู้เนาะเขาจะได้รู้ว่าจะใครเอาเท่าไหร่นะทุกคนเดี๋ยวไม่งั้นเดี๋ยวประชันชิดเดี๋ยวจะทำไม่ทันเพราะว่ามันเป็นขนาดเยอะนะคะ มันไม่ใช่ เท่าถุงละ50 บาทนะทุกคนไม่ใช่กำ2กำนะมันเป็นถุง5 โลมันใหญ่มากๆเลย โอเค ก็ฝากไว้ยาวนิดนึงนะคะ ทุกคนโปรโมทสินค้านิดนึงนะคะ ซึ่งเป็นรายได้เสริมเล็กๆน้อยๆนะคะ ให้อ๋อมกับพี่แฝดเล็ก นั่นเองนะคะ โอเค เดี๋ยวเราเริ่มออกเดินทางไปพร้อมๆกันเลย ไม่รู้ว่าเดินไปข้างในเนี่ยจะเจอกับอะไร แล้วก็ไม่รู้ว่าท่านเนี่ยจะอยู่ไหม ก็ฝากพี่ FC เป็นกำลังใจขอพร ขอบุญกับท่านไปด้วยกันนะคะ ทุกคนขอให้มีโชคมีลาภมี ทุกอย่างที่ปรารถนานั่นเองนะคะ ทุกคนไปเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับท่านกันนะคะ นั่งเปิดคลิปไปจน หมด ทุกคำละจนไม่รู้ว่าระหว่างเดินทางจะมีอะไรพูดกับพี่ FC ไหม ต้องขออภัยเปิดคลิปยาวนิดนึงนะคะ วันนี้ ทุกคน ก็เริ่มออกเดินทาง ตอนนี้ก็จะเข้าอุโมงค์ ถ้ำ ตอนนี้เข้ามาถึงเขตนี้แล้วนะ เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า ก็ เข้าเขตนี้ก็ค่อนข้างที่จะอันตราย สัตว์ป่าค่อนข้างเยอะนะทุกคน น้ำตรงนี้ก็ยังไม่แห้ง แต่นี้น่าจะไม่มีหน่อไม้นะทุกคน มันเป็น เขาเรียกว่าไผ่หนามเหรอ ต้นไผ่นี่มันดีอย่างหนึ่งเนาะ เวลามันหัก หรือมันผุมันพังเนี่ย มันล้มไม่ได้นะ เพราะว่าหนามมันเกี่ยวกับต้นอื่นอยู่ มันก็เลยทำเป็นกระจุกกระจุกนี้นะ น้ำตกไหลแดง ดังมาก ลอยไปแล้ว กิ่งไม้ กิ่งไม้เบามากเลยนะ ลอยน้ำได้ น้ำไหลเชี่ยวแรงอยู่นะทุกคน มันดูน้ำ น้ำไหลแรงมาก อุ๊ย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 โดนมดกัดอีกแล้ว เมื่อวานนะไปเหยียบรังมด มดดำนะเป็นรังเลยทุกคน เท้ายังไม่หายดีเลยเนี่ย โดนตั้ง3จุด เท้าบวมเปล่ง ลืมใส่ถุงเท้ามานะวันนี้ คน ให้ดูนี่ดิ เหมือนห่างอะไรสักอย่างเลยอะ คิดว่าพญานาคตกใจหมดเลยทุกคนดู คนเห็นไหม มันจะขุ่นนิดนึงนะ เนี่ยที่มันขยับไปขยับมาเนี่ย เหมือนแหนนะก็ไม่ใช่นะ เหมือน เฮ้ย เฮ้ย อะไรอะ อะไรอะ หายไปแล้ว เอ้า หายไปแล้วทุกคนเห็นไหม โอ้ย ความรู้สึกเหมือนจะไม่สบายนะพี่ สัมผัสได้เลยว่า รู้สึกไม่สบาย คันจมูกมาก เดี๋ยวเป็นการเสียเวลาเดินทางกันต่อดีกว่า คนตอนนี้เอามาถึงจุดที่ท่านรองเท้าอยู่เรามาเข้าไป กราบไหว้แล้วก็แจ้งให้ท่านทราบว่ามาถึงแล้ว แต่ทีนี้เนี่ยเหมือนจะได้ยินเสียงดังออกมาจากต้นไม้ <coughs> คล้ายๆกับคนพูดคุยกัน นะ ผมไม่แน่ใจว่าเป็นเสียงท่านหรือเปล่าหรือเป็นเสียงใครกันแน่ที่อยู่ในต้นไม้นี้ เดี๋ยวรบกวนฝาก VFC เนี่ยช่วยฟังให้หน่อย นะ เป็นเสียงพึมพำพึมพำนะพี่ๆ ระหว่างนี้เดี๋ยวอ๋อมจะขอนั่งรอท่านอยู่ด้านนอกเนี่ยแหละ นะอ๋อมอาจจะไม่ได้เข้ากล้องกับพี่ FC นะ เพราะว่าเดี๋ยวจะบังรัศมีการมองเห็นของท่านนะ ทุกคนจะได้เห็นท่านอย่างชัดเจนเต็มๆหน้าจอนะ เหมือนกับคลิปพ่อปู่ที่อ๋อมลงไปเนี่ยอ๋อม หลายคนก็บอกว่าทำไมไม่ไปนั่งใกล้ๆท่านล่ะ ไม่ได้ยินเสียงเลย ถ้าอ๋อมไปนั่งปุ๊บเนี่ยพี่ FC จะมองไม่เห็นพ่อปู่เลยเพราะว่าหินมันเป็นโขด นิดเดียวขึ้นมามันไปนั่งไม่ได้นะทุกคนอ๋อมอยากให้ทุกคนมองเห็นว่าท่านเป็นมายังไงไปยังไงมายังไงเนาะบางคนบอกว่าบังนั่งบังกล้องหมดเลย มองไม่เห็นพ่อปู่อีก ก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วนะ <laughs> ก็ทำได้เพียงแค่ เอาที่ตามเราสะดวกอะเนาะอ๋อมก็สะดวกแบบนั้นเนาะพี่ๆ ก็ตามนั้นแหละ มี FC หลายท่านมากๆเลยทักมาถามเลขพ่อปู่โดยที่ไม่ได้ชมคลิปเลยนะคะ บางคนมาพูดด้วยในเอากล้วยม้วนมาอ้างนะบอกว่า มีท่านหนึ่งเนาะมีท่านเดียวแหละถ้าท่านอื่นไม่เป็นหรอก มาถามว่า น้องอ๋อมถ้าน้องอ๋อมบอกโชคพ่อปู่พี่ครั้งเนี้ย พี่จะซื้อกล้วยม้วนนะทุกคน จริงๆแล้วไม่เป็นไรนะคะ ทุกคนซื้อด้วยใจก็พอเนาะไม่อยากซื้อก็ไม่ต้องซื้อเนาะไม่ต้องเอาพ่อปู่มาอ้างเนาะ ก็ถ้าอยากได้คลิปอยากได้โชคก็ไปดูช่องนะเพราะว่าลงแล้ว ถามแบบนี้3 งวดเลย3 งวดเลยนะว่า พี่ไม่มีเวลาดูคลิปเลยน้องอ๋อมช่วยบอกให้พี่หน่อยได้ไหมว่าเป็นตัวเลขอะไร ตามหน้าปกคลิปเลยไหมอะไรอย่างเงี้ย โอเคทุกคนเดี๋ยวอ๋อมจะตั้งกล้องทิ้งไว้แล้วก็ ถ้าท่านยังไม่ออกมาอาจจะต้องปิดกล้องไว้ก่อนนะ ต้องย้ำก่อนนะอ๋อมไม่ได้มาขอโชคนะพี่อ๋อมมา อันนี้น่าจะเป็นวันที่ วันนี้ถ้าอ๋อมลงคลิปไป จะเป็นคลิปของวันที่29นะคะที่ลงอาจจะลงวันที่30หรือ3วันนี้ไม่มี31เนาะจะลงวันที่1หรือเปล่า ต้องรอชมอีกทีหนึ่งก็แล้วกันหรืออาจจะลงวันที่1นะ มาเพราะว่าฝันถึงท่านนะก็เลยมา อยากมาหาท่านนะแหละเพราะรอบที่แล้วมาก็มาเจอพ่อปู่ที่นี่เนาะ พ่อปู่บางทีก็มาเข้าสิงที่นี่ เพราะถ้าลุงเท้าเป็นลูกศิษย์ของพ่อปู่เนาะทุกคน เห็น พ่อปู่บอกว่าลูกศิษย์ของท่านลุงเท้าเนี่ยชอบกินกล้วยม้วนมากอันนี้ผมก็เลยเอา มาให้นะ ก็ไม่รู้ว่างวดนี้หวยพ่อปู่จะเข้าหรือเปล่า เพราะว่า คนโลภมากเยอะจริงๆ <laughs> เข้าไปชมไลฟ์อ๋อมแต่ละคนมีแต่คนถามหวยนะ โอ้ย ไม่มีใครคิดจะชมคลิปฉันเลยนะ บางคนก็บอกว่าไม่ชัวร์เนาะ บางคนไม่ชัวร์อันนี้เข้าใจนะ บางคนบอกว่าไม่ชัวร์ก็เข้าใจ แต่บางคนบอกว่าพี่ไม่มีเวลาดูคลิปน้องอ๋อมบอกพี่มาเถอะ นะ ถ้าถูกพี่จะได้อุดหนุนกล้วยม้วน บางคนก็บอกว่าน้องอ๋อมถ้าพี่ถูกหวย กับพ่อปู่งวดเนี้ยพี่จะเหมากล้วยม้วนน้องหมดเลยนะ ถ้าพี่ถูกงวดเนี้ยแต่ว่าพี่ยังไม่ได้ดูคลิปนะ พี่ขอโชคจากน้องอ๋อมก่อนได้ไหมพี่จะหาลอตเตอรี่เดี๋ยวพี่หาไม่ทัน ก็เลยว่าอ๋อหนูลงคลิปไปแล้วค่ะ เดี๋ยวรบกวนชมคลิปหนูได้เลยนะ บางทีอ่ะเขาจะถือเคล็ดเนาะ คนที่เขาเล่นหวยเป็นเขาจะถือเคล็ดว่าไม่อยากบอกหวยใครแล้วเดี๋ยวมันจะเคลื่อนนะ อ๋อมก็ลองดูนะ จะถือเคล็ดดีไหมเนาะ บอกไปนี่เลขเคลื่อนนะคนอื่นไม่ถูกกันได้เลยเนี่ย <laughs> ก็คำๆไปนะทุกคนไม่ซีเรียสอะไรหรอกถูกก็ไม่เป็นไร ถูกก็ดีไม่ถูกก็ไม่เป็นไรนะ ไม่รู้ว่าท่านรองเท้าจะอยู่หรือเปล่าหรือว่าต้องนั่งสมาธิ แต่ออมเนี่ย เกรงว่าถ้านั่งสมาธิเนี่ย จิตใจจะไม่นิ่งสักเท่าไหร่นะนี่ เป็นหวัดอยู่ด้วย มันไม่ค่อยมีสมาธินะ เดี๋ยวรออีกสักแป๊บก็แล้วกันนะ ก็ท่านก็ยังไม่มานะทุกคน จนออมเนี่ย ซื้อขนมที่ว่าเอามาให้ท่านนะ แล้วก็ขนมของออมนะ นั่งกินจนหมดแล้ว ไม่เป็นไรนะทุกคน ท่านไม่มาก็ไม่เป็นไร ไม่รู้ว่าพี่ๆ FC คนไหนได้ยินเสียงไหม
ข้าออกมาแล้ว
อ๋อสวัสดีค่ะท่าน ท่านมาพอดีเลย
ผมออกจากสมาธิ
เสียงเหมือนฝนตก ใช่ไหมคะท่าน
ใช่ ผมกำลังมา แล้วเจ้า
โอ้
เดินทางมาแบบนี้
ท่านรองเท้ามากับฝนเลย
ถ้าให้ข้าเดา เจ้าก็คงจะเอาของมาให้ข้าอีกเช่นเคย
<laughs>
บริวารข้าตอนนี้พุงย้อยหมดแล้ว
โอเคค่ะงั้นเดี๋ยวไหนๆก็มาถึงแล้วเดี๋ยวหนูขอเอาของถวายให้กับท่านก่อนเลยนะคะ
ได้ ครั้งหน้าครั้งหลังเจ้าจะต้องเอามาแล้วก็ได้
ได้เลยไม่เป็นไร
รู้สึก ตอนบนพระ ค้าขายเป็นยังไงบ้าง
ก็ดีขึ้นค่ะ
ข้า เห็นในความตั้งใจของเจ้าและคนรักของเจ้าช่วยกันทำมาหากิน ทุกครั้งที่เจ้ามาหาข้าก็มีของมาให้ตลอด แล้วข้าจะตอบแทนเจ้า โดยการให้โชคลาภ
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ หนูขอแค่คำอวยพรก็ได้ค่ะท่าน
ก็ถือพี่ว่า เป็นคิดซะว่าเป็นคำอวยพรก็แล้วกัน ข้าออกจากศีลจากสมาธิแล้ว ข้าสามารถให้เจ้า ให้โชคลาภกับเจ้าได้แล้วตอนนี้ 378ข้าขอพูดตรงๆไปเลย
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ หนูอะช่วงนี้หนูก็ไม่ค่อยได้เล่นเสียงโชคเสียงทายสักเท่าไหร่ส่วนมากหนูก็จะ ขอให้กับพี่ๆ FC มากกว่าค่ะต้องขอบคุณ
แล้วแต่เจ้าเลย
ปกติแล้วไม่ค่อยไปขอที่ไหนส่วนมากก็จะขอให้กับพ่อปู่ค่ะท่านโชคลาภ
378เอาไป
ขอบคุณนะคะ พอดีหนูฝันถึงท่านเมื่อคืนค่ะฝันว่าท่านมานั่งอยู่ที่นี่ไม่รู้ว่าเหมือน ท่านเรียกหรือเปล่าหนูก็ไม่แน่ใจว่าหนูฝันความจำหนูก็จำไม่ได้ว่าเมื่อคืนหนูฝันว่าอะไรหนูก็เลยรีบมาหาท่านเลยหนู เหมือนมีอะไรแบบดลบันดาลใจให้มาหาท่านที่นี่ด้วยความฝันหนูก็เลยรีบมาหาท่าน
ข้าจะขอให้เจ้า กับคนรักของเจ้า มาตั้งสมาธิด้วยกันกับข้าสักครั้ง
ได้เลยค่ะ
มากันทั้งสองคน ไม่ต้องใส่ชุดขาวก็ได้
ค่ะ
มาด้วยใจ วันที่เจ้าสองคนพร้อมหรือว่างจริงๆ
ได้เลยค่ะ
การนั่งสมาธิ ช่วยให้จิตใจสงบ หากจะสวง ทำพิธี เสริมดวง ให้กับเจ้าและคนรักของเจ้า แคล้วคลาดปลอดภัย
ได้ค่ะ โอเคค่ะท่าน
ถ้าพวกเจ้าสะดวกเข้ามาได้เลยนะ
ได้เลย ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ค่ะเดี๋ยวหนูจะต้องขอตัวเดินทางกลับแล้วค่ะหนูอาจมาได้แป๊บเดียว ฝนน่าจะตกแล้ว งั้นหนูไม่รบกวนท่านแล้วค่ะ
ข้าออกมาช้าไปข้าขอ
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรเลย
โทษจริงๆ
ไม่เป็นไรเลยค่ะหนูรอได้ค่ะ ขอแค่ได้เจอท่านก็พอถึงไม่ได้เจอก็ไม่เป็นไรค่ะไม่เสียเที่ยวค่ะท่าน แค่ได้มาเยี่ยมชมป่าที่นี่ก็ดีใจแล้วค่ะเพราะว่าที่นี่เนี่ยค่อนข้างจะอุดมสมบูรณ์มากๆเลยน้ำเต็มตลิ่ง รู้สึกว่าอุดมสมบูรณ์มาก ต้นไม้แต่ละต้นไม่มีต้นไหนเหี่ยวแห้งเลย
ไม่มีวันเหี่ยวแห้ง ที่นี่ ลมเย็นสุขสบาย ใครทำชั่วเข้ามา คงไม่ได้ออกไป เสียงที่เจ้าเคยได้ยิน เสียงเด็กเสียงผู้หญิงเสียงคนเล่นน้ำ เสียงวิญญาณทั้งหลายทั้งนั้น คนดีไม่ต้องกลัว ถ้าคนชั่ว ก็คงจะร้อนไปเลย
งั้นหนูขอตัวลากลับบ้านแล้วนะคะ ตอนนี้ฝนเริ่มตกแล้ว
เดินทางปลอดภัย เจ้าต้องเร่งฝีเท้าหน่อยละ
ได้เลยค่ะ
ฝนกำลังมา
คนฝนตกนะเดี๋ยวต้องรีบกลับก่อน ขอบคุณมากๆเลยนะคะท่าน
นี่เลยค่ะช่วยกระบอก
ได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะท่าน ไปทุกคนเดี๋ยวเอากระเป๋ากลับบ้านก่อนนะ มันจะบอกว่าตอนนี้ฝนตกหนักมากแต่ตรงนี้มันเป็นอุโมงค์มันก็เลยไม่เปียกนะ อ๋อมก็เลยขอตัวท่านออกมาก่อนนะทุกคนต้องกราบขออภัยด้วยทุกคนท่านให้โชคอมด้วยนะคะ ดีใจมาก ทุกคนอมไม่ได้มาขอนะต้องบอกไว้ก่อนอมไม่ได้มาขอเดี๋ยวพี่ FC จะดราม่าว่าอมมาขอหลายที่หลายทั่วที่ทั่วแดนเนาะอมไม่ได้มาขอนะ ฝนตก เดี๋ยวต้องหลบฝนแล้วแหละอมไปไม่ทันแล้วพี่ จะติดป่าอีกไหมเนี่ยรอบที่แล้วฝนตกงี้แหละติดป่า กลับบ้านไม่ทันเลยนะมืดเลยนะวันนั้นอะ ท่านให้378นะคะทุกคน378นะอย่าลืมเผื่อพี่ FC เอาไปเสี่ยงโชคดูเนาะ ใครไม่ไอ้นี่ก็ไม่เป็นไรนะทุกคนก็ไม่ต้องเล่นนะ อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยนะมันก็ใกล้จะวันเดี๋ยวจะรีบลงคลิปให้เร็วที่สุดแหละทุกคนจะได้เห็น ตัวเลขไวๆ โอเคเดี๋ยวขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนทุกคนฝนตกหนักมากโทรศัพท์อมจะเปียกแล้วนะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ